คลิปนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเนี่ยดูแล้วช่วยกันแชร์เลย เพราะนอกจากคุณจะได้สูตรดีๆเอาไว้ทำกินเองแล้วเนี่ยนะครับ ยังเป็นวิทยาทานกับคนอื่นด้วยนะครับ วันนี้ผมมาร้านข้าวมันไก่หน้ามอ ผมเป็น เอฟ ซี ร้านนี้นะคุณผู้ชม ติดตามเขาทาง YouTube เป็นสองสามีภรรยาน่ารักมาก ขายข้าวขาหมูข้าวมันไก่ไม่พอ ปล่อยสูตรนะครับ ให้คนไปสร้างอาชีพ ให้คนไปทำกินแบบฟรีๆมาแล้วด้วยนะครับ ส่วนผมวันนี้ก็มาพร้อมหม้อขนาด เจ็ดจุดแปด ลิตรของฮานาบิชินะครับ หุงง่ายไวนะครับ นี่ดูคุณผู้ชมอย่างดีเลย ตั้งใจเลยว่าจะเอามามอบให้เขาพอดี แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะลองขอเขาดูว่าหุงข้าวมันไก่โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคุณผู้ชมจะได้สูตรไปด้วยกับข้าวมันไก่หน้ามอครับ สนับสนุนโดยเครื่องใช้ไฟฟ้าฮานาบิชิ คุ้มค่าปลอดภัย ใช้ได้นานกว่า ร้านนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นร้านเล็กๆนะครับ แต่ว่ามากด้วยน้ำใจนะครับ ผมก็เลยอยากมาเยี่ยมนี่ แล้วก็เล็กมากต้องมาคุยข้างนอกนะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่อะไรเอ่ย
พี่มะลิค่ะ
พี่มะลิผมรู้จักอยู่แล้วล่ะคุณผู้ชมว่าผมนั้นเป็น เอฟ ซี เขานะ ผมก็ตามดูเขาตลอด เขาเปิดสอนข้าวมันไก่แบบฟรีด้วยใช่ไหม
นี่ค่ะ
เปิดมานานยัง
อ่าก็จะมีเป็นช่วงๆค่ะเปิด
เป็นช่วงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงอยู่ดีเปิดสอนวิชาให้คนเขาไปทำกินได้
ก็คือแบบว่าเกิดจากว่าตัวเราเองอะเคยลำบาก
อืม
เลยแล้วมันมีอยู่ครั้งหนึ่งคือเราอยากจะทำข้าวมันไก่แต่เราทำไม่เป็นทีนี้เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะไปอ่าซื้อสูตรเขา
อืม อ่า
ทีนี้เป็นคนรู้จักกันนะคะตอนแรกเขาก็ว่าจะขายให้แต่พอเราจะซื้อจริงๆเขาเขาบอกว่าอ่าไม่ขายให้ทีนี้พอเขาไม่ขายให้เราก็เลยแบบว่าไปศึกษาเองในใน
อืม
YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
จนจนเราแบบว่าลองผิดลองถูกจนได้สูตรขึ้นมา
อ๋อ
พอเราได้สูตรมาแล้วเราก็เลยอยากจะเอาสูตรตรงเนี้ยมาแบบเผยแผ่แบบ
มันเป็นแผลในใจเนอะ
ใช่ค่ะ
เราจนมาก เราไปขอเขาซื้อนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ขอฟรีนะเขายังไม่ขายอีกหลอกว่าจะขายเราก็ยังไม่ขาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จนเราไม่รู้จะมีวิชาความรู้ทำหากินยังไง ก็เลยไปค้นคว้าเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
จนกระทั่งเป็นสูตรของตัวเอง
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วเมื่อก่อนขายอะไรมาก่อนฮะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่อ่าฝั่งฝั่งมองเทพนะคะเส้นพหลโยธินฝั่งขาออกอะค่ะทีนี้กลายเป็นว่าแบบพอพอลูกค้าเยอะมากแล้วมันมีปัญหาเรื่องที่จอดรถ
อ่า อืม
เราโดนร้องเรียนเรื่องที่จอดรถเราก็ก็เลยต้องย้ายที่
เขาไล่ที่เราอะว่างั้นเถอะ
ใช่ค่ะค่ะ
ก็เลยระเหตุระเหเร่ร่อนมาตรงนี้แล้วทำไมไม่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือต่อ
ใช่ค่ะ
เออ
คือคือจริงๆอ่ะเราอ่ะมาขายก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าด้วยความที่ว่าร้านมันแบบเล็กๆใช่แล้วทีนี้อ่าอากาศมันร้อน
อ่า เล็ก อืม
แล้วเรียแบบว่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวค่ะก็ก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีแบบว่าที่มันแบบว่าตอบโจทย์เราแล้วไม่ต้องไม่ไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าเออข้าวมันไก่ก็น่าจะตอบโจทย์เพราะว่ามันมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไหว อืม อืม อืมคุณผู้ชมข้าวมันไก่ร้านนี้เห็นเป็นร้านเล็กๆอ่ะแต่ว่าสูตรเขาดีนะ ไม่ว่าจะเป็นการต้มไก่เนี่ยเห็นไหมน่องเนื่องก็ต้มมาสวยงาม เรียนเองหมดเลย
ทุกอย่างค่ะ
ทุกอย่างเลย แล้วทุกวันนี้ถามจริงเหอะสอนฟรีแล้วจะได้อะไรเก็บเงินได้แล้วนะ
ค่ะ
ตอนนี้เริ่มเก็บแล้วนะคุณผู้ชมก็คือใครอยากเรียนเนี่ยบอกเอาบอกตรงนี้ก่อนใครอยากเรียนตัวตัวก็ได้
เริ่มเก็บแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือใครอยากเรียนเป็นรอบก็ได้ตอนนี้มีเปิดสอนแล้วเนาะ
มีค่ะมี
มีเปิดสอนแล้วแต่ว่าเป็นช่วงๆใช่ไหม
ค่ะ อ่า ถ้า ถ้าสมมุติว่าอย่าง อย่างถ้าใครอยากมาเรียนที่ร้านนะ ก็คือสามารถทักจองคิวเรียนได้เลยค่ะ
อืมอืมอืมแล้วจะทักมายังไงอ่ะ
แต่ว่า ก็ อ่า ทางเพจอะค่ะ
ทางเพจอะไรขึ้นให้เพจของพี่มะลินะถ้าเกิดว่าอยากเรียนก็ข้อความเข้ามาว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยากขอเรียนข้าวมันไก่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่คุณผู้ชมต้องให้เขาบ้างเหอะเขาปล่อยสูตรหมดเลยนี่ขนาดของดีๆนะไปซื้อก็ยังไม่ขายอันนี้นะคุณมาเรียนด้วยมาเรียนที่ร้านและเอาไปทำมาหากินมีคนเรียนแล้วไปทำมาหากินเยอะไหม
ค่ะ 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 เยอะค่ะ
เยอะมากนะคุณผู้ชมนะนี่เขาทำ
ค่ะ
YouTube จนได้ลงได้โล่อะไรแล้วนะครับข้าวมันไก่จานเท่าไหร่ครับ
จานละห้าสิบค่ะ
มีขายอะไรบ้าง
ก็มีข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด ข้าวราดซอสเกาหลี ข้าวราดซอสกระเทียม
อ่า
ข้าวราดซอสบาร์บีคิวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขายดีของร้านเราก็คือข้าวยำไก่แซ่บ
โอ้โห อ่าแล้วมีขาหมูด้วย
มีข้าวขาหมูด้วยอีกอย่างหนึ่งค่ะ
เออ วันนี้นะคุณผู้ชมผมติดตามมานานเผอิญผมมีหม้อฮานาบิชิขนาด เจ็ดจุดแปด ลิตรนะฮะรับประกันสามปีสำหรับแผงทำความร้อนวันนี้จะเอามาให้พี่หนึ่งหม้อแล้วจะให้พี่หุงข้าวมันไก่ให้ดูหน่อยได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะได้
ยอมหุงให้ดูเนาะ
ค่ะ
เออปกติหุงยังไง
ปกติอ่าสูตรที่ร้านเราเราจะเป็นวิธีหุงแบบไม่ผัดข้าวแต่วันนี้จะสอนพี่ตี๋อ้วนผัดข้าวก่อนที่จะนำไปหุงค่ะ
อืม อ๋อ เห็นบอกตู้ทีหุงหม้อเล็กๆหม้อไม่ใหญ่
ใช่ค่ะ หม้อไม่ใหญ่ค่ะ
วันนี้เอาหม้อใบใหญ่ไปเลยจะได้หุงทีเดียวขายทีเดียวดีไหม
ดีค่ะดี
อ่ะเดี๋ยวมอบให้ถ้างั้นพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับวันนี้เปิดสูตรหุงข้าวมันไก่ในคลิปของตี๋อ้วนวันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับกับหม้อฮานาบิชิ
ค่ะ
มาดูสูตรหุงข้าวมันไก่กันครับวันนี้เราใช้ข้าวทั้งหมดสี่กิโลนะครับน้ำมันไก่ห้าร้อยมิลลิลิตร ผงปรุงรสสี่ช้อนโต๊ะน้ำตาลสี่ช้อนโต๊ะเกลือสี่ช้อนโต๊ะกระเทียมสี่ช้อนโต๊ะน้ำซุป เจ็ดพัน มิลลิลิตร นะครับขิงสี่แว่นและใบเตย ห้าหก ใบเอาล่ะคุณผู้ชมเราจะเริ่มผัดข้าวไปดูร้านเล็กมากคุณผู้ชมแต่ว่าเต็มไปด้วยคุณภาพนะเอามาเริ่มต้นใส่มันไก่ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจะจะใส่มันไก่ที่เราเจียวไว้นะคะ
อ่านี่มันไก่นะที่เจียวไว้นะปุ๊บใส่ลงไปเลยนี่
ค่ะ กระเทียม
ไม่ต้องรอเดือดใช่ไหมใส่ได้เลย
ไม่ต้องค่ะ ใส่ไปเลย
ใส่ได้เลยนะครับในขณะที่น้ำมันยังเย็นอยู่ใส่กระเทียมได้เลยไฟต้องแรงไหม
ค่ะ ไฟค่อยใช้ไฟกลางค่ะ
ไฟกลางๆนะวันนี้เราเปิดสูตรหุงข้าวแต่ไก่คุณผู้ชมไปซื้อเอาเองแล้วกันเนาะจะเป็นไก่ทอดไก่ต้มไปหาเอาเองนะฮะเพราะว่าข้าวเนี่ยมันสำคัญมากถ้าข้าวมันไก่ไม่มีข้าวมันก็ไม่อร่อยไก่หาไม่ยากนะ
ค่ะ อันนี้ก็
อ่า
เริ่มเหลืองละ
เริ่มเหลืองแล้วกระเทียมเริ่มเหลืองนะครับไฟกลางๆนะคุณผู้ชมนะ
ทีนี้เราก็จะใส่ขิงลงไปเลยนะคะ
อ่าใส่ขิงลงไป
แล้วก็ใบเตย
แล้วก็ใบเตยลงไปผัดด้วยกันนะฮะ
ค่ะ
อ่าโอ้หอมมากอยู่ตรงนี้นะหอมจริงๆเลยอ่ะเอาละ ใบเตยเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ตามด้วย
แต่ต้องรอข้าว
รอข้าวสารนะ
ใช่ค่ะ
ข้าวสารนี่ซาวน้ำแล้วใช่ไหม
ซาวน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้แต่เก่งนะศึกษาจนทำเป็นเนี่ยนี่คุณผู้ชม จากนั้นเขาก็ผัดสองตะหลิวเลยคราวนี้ข้าวสี่โลนะเนี่ย
ค่ะอันนี้จะดูเวลาพี่จะใช้เวลาผัดประมาณหกนาทีค่ะ
อ๋อต้องจับเวลาด้วยใช่ไหม
ก็ดูอะค่ะขั้น
อ่า
ขั้นตอนการผัดก็สำคัญค่ะ ได้เลยนะคะ
อ่า ผัดแล้วเข้าที่ก็ปรุงรสด้วย
ใช่ค่ะ เครื่องปรุงต่างๆค่ะ
เครื่องปรุงต่างๆที่เราบอกไปนะฮะเทลงไปเลยสาดลงไปเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
เนี่ยลงไปเลยนี่เกลือเกลือน้ำตาลผงปรุงรสจัดไป
อันนี้อันนี้ทีหลัง
แล้วก็คนให้เข้ากัน
ค่ะ แค่นี้เองค่ะ
นั่นแหละ ผัดข้าวเสร็จแล้วหม้อฮานาบิชิจัมโบ้พร้อมแล้วเปิดฝา
ค่ะ ค่ะ
อ่าเราก็จะตักข้าวใส่ลงไปเลยใช่ไหม
ขั้นตอนต่อไป ใช่ค่ะอ่ะพี่ตี๋อ้วนช่วยแล้วกันนะคะ
อ่าได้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 มา ฮึบอ่าเราก็ใส่ข้าวที่ผัดลงมาเลยคุณผู้ชม นี่ใส่ลงมาเลยครับปึ๊บ โอ้โหนี่ไง ทั้งหมดเลยอ่ะ นะฮะโอ้โหนี่พอดีเลยนะเหลือด้วย เอาให้หมดเอาให้หมด
ค่ะ
นี่โอเคเรียบร้อย
ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำซุป
ใช่ค่ะ
น้ำซุปนี่เจ็ดลิตรนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
น้ำซุปเจ็ดลิตรนะคุณผู้ชมเทเลยนะ
ใช่ค่ะเทได้เลยค่ะ
เทเลยน้ำซุปเจ็ดลิตรครับปืดใส่ลงไปครับน้ำซุปก็คือน้ำต้มไก่นั่นเองคุณผู้ชม
ค่ะ
เจ็ดลิตรนะฮะ นี่เราหุงกันให้เห็นเลยโอ้โหนี่ ร้านไหนนะจะขายข้าวมันไก่นะ
พี่เอาตะหลิวให้ลี่หน่อย
ไม่ต้องมานั่งหุงหม้อเล็กๆใช้หม้อฮานาบิชิเนี่ยราคาถูกด้วย
ค่ะ
ใช้ดีด้วยอ่าแล้วก็ใส่ซอสหวาน
จากนั้นให้ นิดนึงนะคะเพื่อแต่งสีข้าว
นิดนึงลงไปแต่งสีข้าวเนาะ
ค่ะ
โอเค นี่คนให้ข้าวเข้ากับน้ำซุป
ใช่ค่ะ
นะฮะ
โอเค
ไม่ยากเลยนะ
แค่นี้เองค่ะ
นี่ใครจะเปิดร้านข้าวมันไก่เนี่ยไปซื้อเลนหม้อนี้ราคาไม่แพงประกันทั้งสามปีเนี่ยแล้วก็กดเลยปิดฝา
กดเลยนะคะ ค่ะ
กี่นาทีครับเนี่ย
อ่าประมาณ
จนกว่ามันจะสุกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องเปิดมาคนเลยไหม
อ่า ต้องคนอีกรอบนึงค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
ตอนที่ข้าวเดือดเดือด
ตอนนี้ข้าวเดือดๆอ่ะเดี๋ยวเราปล่อยเขาหุงไปก่อนด้วยหม้อจัมโบ้ฮานาบิชิครับ
ค่ะ
เจ็ดจุดแปด ลิตรอ้าวพอไปช่วงเวลาหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องคนข้าวใช่ไหมตอนนี้ได้เวลาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือข้าวเดือดอะต้องคน
ค่ะ
อ่านี่ ต้องพายก่อนนี่เห็นไหม วันนี้นี่บอกหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ หุงให้เป็นไปซื้อไก่อย่างเดียวพอ
คนไปเรื่อยๆค่ะ พอเราคนเยอะน้ำมันจะค่อยๆแห้งลง
อ๋อเออใช่พอคนปุ๊บนะมันจะค่อยๆแบบลดลงเนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะซึมเข้าไปในตัวข้าวนะ โอ้โห สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องรอดูตอนตอนท้าย ว่าสำเร็จจองมาเป็นยังไง ถ้ามันหุงได้อย่างนี้คุณผู้ชมไปหาซื้อเลยหม้อฮานาบิชิออนไลน์ของฮานาบิชินะก็มีขายราคาไม่แพงหม้อใบใหญ่เกือบแปดลิตรเนี่ยคุณผู้ชมใช้ดีใช้ไฟฟ้าไม่ต้องใช้แก๊สด้วยนะแผงความความร้อนเนี่ยประกันสามปีเนี่ยสุดยอดเลย แล้วก็คนมันจะมันแห้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้นี่สีสวยพอดีเลยนะ ประมาณนี้ ปิดต่อ ปิดต่อเนาะ อบไว้รอสุก หม้อเด้งแล้วหุงเสร็จแล้วเรามาดูข้าวมันไก่จากหม้อฮานาบิชิกันดีกว่าพร้อมไหมพี่
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะเปิดเลยนะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามลุ้นลุ้นมากเลย
ลุ้นค่ะเพราะ
<laughs> โอ้ยแต่ผมว่ามันน่าจะสวยและน่าอร่อยเอ้าหนึ่งสองสามมาว้า
<laughs>
วโอ้โห สวยมาก
เดี๋ยวเราจะใช้พายโยงขึ้น
อ่าโอ้ยคุณผู้ชม
ค่ะ
โอ้ว้าวฉ่ำวาวมาก โอ้ยหอมอ่ะ โอ้โหอย่างนี้หุงหม้อเดียวขายสบายเลยเนาะ
ขายได้สบายเลยค่ะ
ไม่ต้องหุงหม้อเล็กๆบ่อยๆแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยใครเปิดร้านข้าวมันไก่นะจัดหม้อแบบนี้ไว้เลย
ค่ะ
ราคาก็ดีใช้ก็ง่ายคงทนด้วย อยู่คู่คนไทยมาสามสิบปีแล้วฮานาบิชินะครับ โอ้โห
ข้าวหอมเรียงเม็ดน้ำจิ้มรสเด็ดไก่นุ่มชุ่มฉ่ำไซส์ใหญ่ขาวอวบสะใจ จะน่องหรืออกจะติดหนังเนื้อล้วนสั่งได้กินไม่มีเบื่อไม่เชื่อลองดู น้ำซุปใสๆเสิร์ฟพร้อมจัดให้ไก่โปกเขาจัดไปหรือสับเป็นจาน ข้าวมันไก่หน้ามอมารอกินได้ อร่อยถูกใจกินได้ทุกวัน แม่ค้าใจดีสอนสูตรให้กัน หุงข้าวหอมหุงทุกวันตั้งใจ อยากเรียนนักมาไม่ห่วงสูตรไว้ปล่อยสูตรจัดไปก็มันไก่หน้ามอ
คุณผู้ชม ร้านนี้ผมบอกเลยนะเขายอมเปิดสูตรหุงข้าวมันไก่คุณผู้ชมไปแล้วแล้วดูเขาต้มไก่นี่ยิ่งสุดยอดใหญ่ใครอยากมีอาชีพนะมาเสียเงินเรียนกับเขาได้เลยผมบอกเลยร้านเล็กๆแบบนี้แต่ทำได้ขนาดนี้นี่ก็ไม่ธรรมดานะผมขอชิมไก่ก่อนนะโอ้โหไก่เขาเนี่ย ดูสิ ปกติเราไปกินข้าวมันไก่ร้านเล็กๆอ่ะเราทำใจไว้ก่อนเลยว่าไม่อร่อย แต่ร้านเนี่ยโอ้โห ไม่ทันกินเห็นรูปลักษณ์ก็รู้สึกว่าอร่อยอ่ะ โดยเฉพาะน้ำจิ้มเขา ผมบอกเลยน้ำจิ้มร้านเนี่ย เด็ดดวงมาก อื้อหือ เฮ้ย นี่เขาควรจะไปเปิดร้านใหญ่ๆแล้วนะ ไม่มาเปิดร้านแค่นี้ อืม อู้อร่อย อร่อยมากเลยอ่ะ ไก่นุ่มมาก โหแล้วนี่ขาดไม่ได้เลยผมเนี่ย ซีอิ๊วหวาน นะ แล้วก็น้ำจิ้มเขาเนี่ย โอ้โห ต้องบอกกันนะ เออทางทีมงานช่วยเอาน้ำจิ้มมาเพิ่มอีกถ้วยด้วย โหน้ำจิ้มดีมาก น้ำจิ้มเขาเนี่ย ออกสามรส มากินเลย พริกกระเทียมนี่ไม่ต้องเลยนะ ผมว่าโดนแล้วโอ้แต่ตัวไก่นี่นุ่มละลายในปากเลย เฮ้ย ลองแวะมากินเลยผมบอกเลยไก่ข้าวไม่ผิดหวังน้ำจิ้มดีครบเลย เดี๋ยวผมจะไปติดสติ๊กเกอร์ให้เขาตี๋อ้วนชวนหิว แล้วก็เดี๋ยวจะมีหม้อใบนี้มอบให้เลยหนึ่งหม้อจากฮานาบิชิ เจ็ดจุดแปด ลิตร แผงทำความร้อนประกันสามปีหม้อไปเลยหม้อใหญ่ๆจะได้ใช้หุงข้าวมันไก่ขายความอร่อยให้ทุกคนได้กินนะครับสุดยอดวันนี้ต้องขอบคุณพี่แย้นะครับกับพี่มะลิมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยที่หุงข้าวมันไก่นะครับให้เราดูนะครับสามารถไปหุงกินเองได้หรือจะลองไปทำกินทำขายดูก็ได้นะครับคุณผู้ชมครับต้องนับถือน้ำใจของสองสามีภรรยาคู่นี้ที่ปล่อยสูตรมานานแล้วเนาะแต่ตอนนี้จะมาเรียนเนี่ยคิดตังค์ได้แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะอย่าไปปล่อยฟรีแล้วเพราะว่าปล่อยฟรีเราไม่ได้อะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดผ่านมาแถวนี้ล่ะลองแวะมากินข้าวขาหมูข้าวมันไก่ของพี่มะลิดูชื่อร้านว่า
ค่ะ ค่ะ ข้าวมันไก่หน้ามอค่ะ
อยู่ตรงไหน
อ่าอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามกับมหาลัยมกรุงเทพค่ะขายอยู่ตรงแกรนด์โมเดิร์นคอนโดค่ะค่ะ
อันนี้อยู่ที่รังสิตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดแปดโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
อ่าแวะมาได้มีวันหยุดไหม
วันหยุดไม่มีค่ะคือปกติคือขายไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่ามีธุระก็คือหยุดค่ะ
อ่าโอเคก็ไม่ก็เรียกว่าเปิดทุกวันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็มีนะครับหม้อหุงข้าวจัมโบ้ของฮานาบิชินะครับ เจ็ดจุดแปด ลิตรนะครับแผงทำความร้อนรับประกันสามปีด้วยคุณผู้ชม
ค่ะ
มอบให้ร้านนี้เอาไว้หุงข้าวมันไก่หม้อใหญ่ๆเลยนะแล้วก็ใช้ได้นานๆนะครับเพราะว่าฮานาบิชิเนี่ยเขาใช้ทนใช้นานหาซื้อได้ตามห้างทั่วไปและทางออนไลน์ฮานาบิชิอยู่คู่คนไทยมากว่าสามสิบปีแล้วมอบให้หนึ่งเครื่องเลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์
ค่ะ ขอบคุณมาก
และอย่าลืมกดติดตามกดเห็นโพสต์ก่อน ขอบคุณครับ